โทรจิตเราสามารถโทรจิตได้ เทเลปาธีเป็นการส่งข้อมูลข่าวสารจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งโดยไม่ใช้ช่องทางทางประสาทสัมผัสหรือไม่มีปฏิกิริยาทางกายเลย และทึกทักกันว่าทำได้จริงแม้มีการศึกษาค้นคว้ามากมายเพื่อยกระดับ ทำความเข้าใจและใช้ประโยชน์ซึ่งโทรจิตแต่นักวิทยาศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าโทรจิตมิใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อันหนึ่งในระยะหลังๆนี้นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นเทคโนโลยีที่เรียก การอ่านภาพจากประสาท Neuroimaging ซึ่งช่วยให้อ่านใจในรูปแบบง่ายๆได้คำภาษาอังกฤษ เทเลปาธี นั้นเฟรเดริกวิลเลียมเฮนรี่ไมเออร์ เฟรเดริกวิลเลียมเฮนรี่ไมเออร์ นักวิชาการซึ่งก่อตั้งสมาคมวิจัยพลังจิต Society for Psychical Research บัญญัติขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง และนับแต่นั้นจนปัจจุบันก็ได้รับความนิยมเป็นอันมากยิ่งกว่าถ้อยคำที่ใช้กันก่อนหน้าว่า การถ่ายโอนความคิด Thought Transference เช่นเดียวกับโทรจิตเองที่เป็นหัวเรื่องยอดนิยมในบันเทิงคดียุคปัจจุบันและบันเทิงคดีแนววิทยาศาสตร์ซึ่งตัวละครบรรดาที่เป็นยอดมนุษย์และยอดวายร้ายนั้นมีความสามารถส่งโทรจิตได้กันทั้งสิ้นสรุปเราสามารถโทรจิตได้